สามโคกเรดิโอ
เมื่อไม่กี่วันก่อนมีเพื่อนที่รู้จักกันเขาโพสต์ว่าได้ไปซื้อแผ่นหนังมา แผ่นแท้จากร้านของที่ขว้างไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็ว ร้านนั้นนั่นแหละ แล้วก็ออกมาบ่นๆเรื่องคุณภาพของแผ่น คือมันไม่ได้หมายความว่าแผ่นเขาคุณภาพแย่นะ แต่เรื่องภาพเรื่องเสียงอะที่เข้าขั้นแย่ มันแย่ยังไงหรอ เขาบอกว่า frame rate มันดูไวกว่าปกติ และเสียงสูงเพี้ยน สตาร์ลอดก็เลยเข้าใจได้ทันทีว่ามันเกิดจากอะไร รายการ The Spin-off รายการที่จะ spin คุณออกไปพบกับสิ่งละอันพันละน้อยที่คุณอาจมองข้ามไปในโลกภาพยนตร์ในวันนี้ จะพาไปดูสาเหตุที่อาจจะเป็นขาลงของวงการ Home Entertainment บ้านเราครับ ก่อนอื่นอยากให้กลับไปฟัง EP ที่ 2 ของรายการ The Spin-off กันก่อน เพื่อทบทวนความจำกันสักเล็กน้อย ที่พูดเรื่อง HD ที่ไม่ HD นั่นแหละ มันจะมีที่พูดถึง frame rate ของหนังด้วย คร่าวๆก็คือภาพยนตร์ใช้ frame rate ที่ 24 เฟรมต่อวินาที ทีวีระบบ PAL หรือทีวีที่ใช้ในบ้านเราใช้ frame rate ที่ 25 เฟรมต่อวินาที ทีวีระบบ NTSC ใช้ frame rate ที่ 29.97 เฟรมต่อวินาที ปัญหามันก็จะอยู่ตรงที่ถ้าเราจะฉายฟิล์มหนังลงทีวี มันจะ frame rate ไม่เท่ากัน พอมันไม่เท่ากัน มันก็จะเกิดภาพกระพริบ ถ้าเป็นแบบนี้มันก็จะไม่ดีกับคนดูแน่นอน โชคดีที่มนุษย์เราก็ยังพอจะมีหัวคิดกันอยู่ จึงได้คิดค้นเครื่อง telecine ขึ้นมา get ไหม television cinema telecine ง่ายดีว่ะ หลักการของ telecine ก็ไม่ได้ยาก ฉายฟิล์มขึ้นจอ 1 เฟรม แล้วให้ทีวีแพร่ภาพนั้น 1 เฟรม แต่ปัญหามันอยู่ที่ frame rate ไม่เท่ากัน เครื่อง telecine ก็จะมีตัวแก้ปัญหาอยู่ เรียกว่า pull down มาดูที่ระบบ PAL ก่อน จาก 24 เฟรมไป 25 เฟรม จะใช้ระบบ 2 to pull down หรือ 2 ต่อ 2 pull down ก็คือ 2 เฟรมของฟิล์มจะเท่ากับ 2 เฟรมของทีวี ก็จะเป็นเฟรมที่ 1 2 วินาทีที่ 1 ของฟิล์ม ก็จะเป็นเฟรมที่ 1 2 วินาทีที่ 1 ของทีวี จนเฟรมที่ 23 24 วินาทีที่ 1 ของฟิล์มก็จะเป็นเฟรมที่ 23 24 วินาทีที่ 1 ของทีวี แล้วเฟรมที่ 1 2 วินาทีที่ 2 ของฟิล์มก็จะตกไปเป็นเฟรมที่ 25 วินาทีที่ 1 และเฟรมที่ 1 วินาทีที่ 2 นั่นแปลว่าหนังจะฉายเร็วขึ้นราวๆ 4.2% ฟังดูเหมือนมันไม่ได้ไวมาก แต่มันก็ไวนะ จากหนัง 100 นาที เมื่อฉายในระบบ PAL จะฉายจบในเวลา 96 นาที การที่หนังจบไวขึ้นแปลว่าตัวละครย่อมพูดไวขึ้น ฉากแอคชั่นไวขึ้น แต่มันก็ไม่ได้ไวเกินไปจนเราดูไม่ทัน แต่พอภาพมันไวขึ้น เสียงมันก็ต้องไวตาม การเร่งให้เสียงมันไวขึ้นแปลว่า pitch ของเสียงก็จะต้องเปลี่ยนตาม วิกิพีเดียบอกว่าเสียงจะสูงขึ้น 0.707 เซมิโทน แต่ตลอดไม่เข้าใจคำนี้ แต่คิดว่าคนที่เรียนดนตรีอาจจะเข้าใจ เลยบอกไว้ก่อน ทีนี้มันก็จะทำให้เสียงสูงขึ้นแบบฟังออกแน่นอน ถ้ามีเพลงยิ่งแยกได้ง่ายเลย แต่มันก็มีวิธีแก้เหมือนกัน เพราะเครื่องเทเลซีนก็จะมีตัวเลือกปรับ pitch ของเสียงให้ไม่เพี้ยนได้ ถ้าจะให้ยกตัวอย่างก็คงจะเป็นช่องโมโน เพราะชอบฉายหนัง ซึ่งทีวีในบ้านเราเป็นระบบ PAL ทางโมโนก็จะต้องแปลงหนังต้นฉบับผ่านเครื่องเทเลซีนให้ฉายทีวีได้ที่ 25 เฟรมต่อวินาที ซึ่งทางโมโนถือว่าทำการบ้านมาดี เพราะเท่าที่ได้ฟังเสียงพบว่าหนังส่วนใหญ่เสียงไม่ได้เพี้ยนจากการเร่งความเร็ว เมื่อเทียบกับช่อง 7 ที่ฉายหนัง อันนี้ชัดเจนมากๆว่าช่อง 7 ไม่ได้ปรับ pitch ของเสียงทำให้เสียงสูงขึ้น แต่ตลอดไม่ได้ดูทีวีมาหลายเดือน เลยไม่รู้ว่าช่อง 7 แก้ไขแล้วหรือยัง ต้องฝากให้ท่านผู้ฟังไปช่วยกันฟังเสียงให้หน่อยละกัน พอเป็นของระบบ NTSC ที่ 29.97 เฟรมต่อวินาที หากใช้วิธี 2-2 Pull Down นั้นจะหมายความว่าหนังจะต้องถูกเร่ง speed ไปถึง 25% ซึ่งมันทำไม่ได้แน่นอน คนดูเวียนหัวตายแน่ หนังจาก 120 นาที จะถูกฉายจบในเวลาแค่ 96 นาที ซึ่งอะไรจะไวขนาดนั้น หลักการแก้ของเครื่องเทเลซีนในระบบนี้คือ จะลด speed ฟิล์มลง 1.001 001 001 ไปเรื่อยๆ เปอร์เซ็นต์ เพื่อทำให้ frame rate ของฟิล์มเป็น 23.976 เฟรมต่อวินาที ทำไมต้องเป็นเลขนี้ เนื่องจากถ้าเอาไปตั้งหารกับ 29.97 จะได้ 4/5 พอดี คนเราก็ฉลาดเนอะ ตีความ 4/5 ได้ว่า 4 เฟรมของฟิล์มจะเท่ากับ 5 เฟรมของทีวี เครื่องเทเลซีนจะทำการลดความเร็วในการหมุนฟิล์มให้เกิดบางเฟรมที่จะเหลื่อมๆกัน จำเรื่อง 1 เฟรม 2 ภาพในระบบ Interlace ได้ไหม คัดลายมือบรรทัดบนล่างนั่นแหละ ลองยกตัวอย่างละกัน เรามี 4 เฟรมที่ต้องการยืดเป็น 5 เฟรม คือเฟรม A B C D เฟรม A จะถูกแบ่งเป็น 2 ภาพ เฟรม B จะถูกแบ่งเป็น 3 ภาพ เฟรม C จะถูกแบ่งเป็น 2 ภาพ และเฟรม D จะถูกแบ่งเป็น 3 ภาพ เวลาออกอากาศจะได้ลำดับของภาพดังนี้ A A B B B C C D D D นั่นคือเฟรมที่ 3 4 ของทีวี เกิดจากการนำภาพเฟรมที่ 2 3 ของฟิล์มมาฉายเหลื่อมกัน เขาถึงเรียกว่า 2-3 pull down หรือ 2 ต่อ 3 pull down และในเมื่อเฟรมของหนังกับทีวีที่ถูกเหลื่อมให้เท่ากันแล้ว ความเร็วหนังก็จะไม่เปลี่ยน จริงๆต้องบอกว่ามันเปลี่ยน แต่เปลี่ยนน้อยมากที่ 1.001001001% ที่ว่าตะกี้นะ แต่ถ้านึกไม่ออกจริงๆ เอาเป็นว่าหนัง 2 ชั่วโมงของฟิล์ม เมื่อฉายในทีวีในระบบ NTSC จะยาว 2 ชั่วโมง 7 วินาที 7 วินาทีที่ยาวขึ้นเนี่ยเทียบเท่ากับ ซึ่งเสียงก็อาจจะมีถูกยืดตามภาพนะ แต่ pitch ไม่เปลี่ยน เพราะมันยืดน้อยมาก หนังที่ฉายในทีวี NTSC มันจะมีความภาพเหลื่อมๆ ถ้าสังเกตดีๆ แต่ข้อดีของมันคือมันไม่ต้องเร่ง speed ในขณะที่ฉายในทีวี PAL ภาพต่อเฟรมจะชัดเจน ไม่เหลื่อม แต่ก็ต้องถูกเร่ง speed และอาจจะเสียงเพี้ยน ก็ต้องได้อย่างเสียอย่างนะ แผ่นหนังก็จะออกแบบมารองรับกับทีวีเช่นกัน โดยที่แผ่น VCD กับ DVD จะรองรับ frame rate แค่ 2 แบบเท่านั้น คือ PAL และ NTSC แผ่นหนังที่ขายในบ้านเรายุคแรกๆ ก็จะต้องแปลงเป็น PAL เพื่อให้ฉายในทีวีบ้านเราได้ เครื่องเล่นแผ่นในบ้านเรายุคแรกๆ ก็อาจจะไม่สนับสนุน NTSC ด้วยซ้ำ ค่ายแผ่นที่แปลงเก่งๆ และมองปัญหาของ PAL ออก จะแก้ไขความเพี้ยนของเสียงให้ด้วย แต่ถ้าทำแบบลวกๆ ไม่ได้สนใจ ความหงุดหงิดก็จะตกลงมาอยู่ที่ผู้บริโภคเต็มๆ แต่พอในยุคกลาง ทีวีที่วางจำหน่ายในบ้านเราสามารถรองรับภาพแบบ NTSC ได้ เครื่องเล่นแผ่นต่างๆ ก็เช่นกัน ทำให้เราสามารถเล่นแผ่นหนัง Import จากต่างประเทศได้ เพราะทั้งทีวีและเครื่องเล่นรองรับ ค่ายแผ่นก็จะแบ่งชัดเจนว่าหนังไทยยังทำเป็น PAL อยู่ แต่หนังฝรั่งจะทำเป็น NTSC ตามที่ค่ายหนังส่งไฟล์ master มา แบบนี้คนดูก็ยังพอ happy นะ ยกเว้นหนังไทย ถ้าให้เดาคงเพราะว่าค่ายหนังไม่อยากเสียค่าใช้จ่ายในการทำเทเลซีน 2 ครั้ง เพราะหนังไทยยังไงก็จะต้องได้ฉายในทีวีแน่นอน สู้ทำไฟล์เป็นระบบ PAL ไปเลย ลงแผ่นก็ได้ ฉายทีวีก็ดี ง่าย ผู้บริโภคก็คงต้องยอม แต่พอมาเป็นยุคของ HD อันนี้คือสิ่งที่ควรต้องตั้งคำถามที่สุดแล้ว เมื่อหนังในยุคนี้แทบจะใช้ master เป็นไฟล์ดิจิตอลกันหมดแล้ว ความจำเป็นในการเอาฟิล์มไปทำ telecine ก็คงจะไม่จำเป็น เพราะสามารถใช้ซอฟต์แวร์ในคอมพิวเตอร์แปลงไฟล์เอาได้ และยุค HD ที่มาพร้อมกับแผ่น Blu-ray นั้น สามารถรองรับ frame rate ได้หลากหลายมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น 23.976 24 25 29.97 30 59.94 และ 60 เฟรม ได้หมดแล้ว ไฟล์หนังต่างๆ ก็แทบไม่มีความจำเป็นที่จะต้องแปลงไฟล์เป็น PAL หรือ NTSC อีกแล้ว สามารถใช้ frame rate ของฟิล์มในการทำ master ให้กับแผ่น Blu-ray ยังได้เลย แต่เหมือนว่าค่ายแผ่นจะไม่เข้าใจ ก็ยังคงจะแปลงไฟล์ให้เป็น PAL ลงแผ่น Blu-ray มาทำร้ายคนดูหนังอยู่อีก และยังไม่พอไม่แก้เสียงให้ด้วย เสียงเพี้ยนน่าเกลียด บางเรื่องเพื่อนมาบ่นให้ฟังว่าภาพไม่ชัด เหมือนเอาภาพจาก DVD มาแปลงขยายเอา งานลวกมาก เมนูก็ง่อย อุ๊ยขอโทษค่ะ ไม่สวยแบบนั้น เบื้องหลังพิเศษก็แทบไม่มี ยุค 2020 คงจะเป็นขาลงของวงการแผ่นหนังก็จริง เพราะค่ายหนังก็เริ่มที่จะล้มหายตายจากไปจากตลาด บางส่วนก็ขอเลิกดีลกับค่ายหนังไปแล้ว แต่ค่ายแผ่นที่ยังเหลืออยู่อ่ะ ค่ายนั้นน่ะ ถ้ามันจะต้องเป็นยุคสุดท้ายของแผ่นหนังในบ้านเราแล้วจริงๆก็ช่วยทำให้มันดีๆไปหน่อยได้ไหม เพราะยังไงมันก็มีคนซื้ออยู่แน่ๆละ เป็นคนที่ชอบสะสมแผ่นหนังจริงๆ ชอบดูหนังจริงๆ ไม่ใช่คนทั่วไปที่ไม่ได้ซีเรียสแล้ว แต่เป็นคนจริงที่เขาซีเรียส ซีเรียสขนาดไหน ซีเรียส black อู้แล้วถ้าคุณภาพยิ่งแย่ลงไปเรื่อยๆ แล้วค่ายแผ่นจะร้องเพลงชาติให้ใครฟัง โอ้ พูดก็หงุดหงิดว่ะ ถ้าอย่างน้อยคุณจะใส่ใจกันสักหน่อยอะนะ เพราะเราก็ไม่ได้ไปแบมือขอฟรี เลิกซื้อแผ่นผีก็เลิกให้แล้ว ก็อย่าทำให้เราผิดหวังดิวะ ติดตามรายการ The Spin-off ได้ทางแอปพลิเคชัน Podcast ชั้นนำที่รองรับระบบ RSS Feed พบกันวันพฤหัสบดีเว้นวันพฤหัสบดี พูดคุยแลกเปลี่ยนไอเดียกันได้ที่ Twitter @starlord4k @theopeningcast สำหรับวันนี้สวัสดีครับ